CARGO สองร้อย หนึ่งในคำที่คนรัสเซียไม่อยากได้ยิน CARGO สองร้อย หรือ Gross d i g i e เป็นรหัสที่ใช้มาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียต และยังคงใช้อยู่จนถึงตอนนี้ ในหมู่ประเทศอดีตสหภาพโซเวียต ซึ่ง CARGO สองร้อย เป็นรหัสที่ใช้ระบุถึงสินค้าที่ขนส่งทางอากาศ โดยรหัสนี้เนี่ยถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ช่วงของสงครามโซเวียตอัฟกัน ซึ่งความหมายอย่างเป็นทางการของสินค้านี้ก็คือ ร่างของทหารผู้เสียชีวิต ซึ่งถูกบรรจุไว้ในโลงศพที่ทำมาจากซิงค์เพื่อใช้สำหรับขนส่งทางอากาศโดยเฉพาะค่ะ ในขณะเดียวกันความหมายอย่างไม่เป็นทางการของรหัสนี้ก็คือ ร่างของทหารผู้เสียชีวิตที่ถูกขนออกมาจากสนามรบทำให้ CARGO สองร้อยเนี่ยกลายเป็นคำแสลง ที่ใช้บ่งบอกถึงอัตราการสูญเสียของกำลังพลในสงครามนั่นเองค่ะ ในปัจจุบัน CARGO สองร้อยเนี่ยก็ยังคงถูกใช้ โดยเฉพาะในสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน โดยเฉพาะกับฝั่งรัสเซียทำให้คำว่า CARGO สองร้อย กลายเป็นคำที่ใครก็ตามในรัสเซียไม่อยากได้ยินนะ เพราะมันหมายความว่ารัสเซียกำลังสูญเสียกำลังคน และในอีกความหมายหนึ่งก็คือ คนที่เสียชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นคนใกล้ตัวด้วยนั่นเองค่ะ